ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ ครับ วันนี้โกเจนก็ไปร้านเหล้าประจำ จะซื้อวิสกี้อีกยี่ห้อหนึ่ง แต่บังเอิญว่าหมด ก็เลยเจ้าของร้านชวนคุย ก็เลยแนะนำตัวนี้มา ชื่อว่า BURN Barrel BURN Barrel ก็ทีแรกก็ยังไม่ตัดสินใจนะ แต่ว่าเจ้าร้านก็เค้น เค้นจนได้ ทั้งๆ ที่ว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นวิสกี้หรือว่าเป็นรัมนะ ถ้าเพื่อนรู้ก็ช่วยแนะนำด้วย เมื่อกี้เราเสิร์ชหาข้อมูลก็ไม่เจอข้อมูลนะ ตัวนี้เช็คดีกรี 30 ดีกรี ก็ไม่แน่ใจว่าจะแรงไม่แรงเหมือนเพื่อนนะ คือว่าโกเจนก็ไม่ได้แนะนำให้กินเหล้าเพื่อความเมามายอะไรนะ ก็ซื้อมาคิดว่าหนึ่งได้แนะนำเพื่อนให้รู้จัก ถ้าว่าเพื่อนเจอยี่ห้อนี้โกเจนกินแล้วรสชาติเป็นปรือ สองว่า 30 ดีกรีเนี่ย มันจะความหรอยความแรงมันจะเท่ากับ 35 หรือว่า 40 ดีกรีที่เรากินอยู่ประจำไหมนะ ก็ที่ร้านก็วางขายหลายขวดอยู่เหมือนกัน สแตมป์ไทย เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่ากลิ่นรสชาติจะเป็นยังไง เปิดนะครับ ขวดนี้ก็ไม่แพงนะครับ ก็เลยตัดสินใจง่าย ฝานะครับ ฝาไม่มีลวดลายอะไร มันก็มีสแตมป์แปะอยู่ กับมีสกรีนระบุวันที่ผลิตอยู่นะครับ วันที่ 15 แต่ตอนนี้โกเชนได้กลิ่นนะ ได้กลิ่นออกจากขวด กลิ่นยังไงเดี๋ยวมาบอกนะ ก็ 25 เดือน 3 ปี 2000 เรามาดูกลิ่น กลิ่นไม่ฉุนครับ กลิ่นออกหวานๆ กลิ่นน่าดมครับ ไม่เคยได้กลิ่นแบบนี้มาก่อน เราลองดู ขวดไม่มีจุกนะครับ ไม่มีจุก ปิดฝานิดนึงกันหก สีนะครับ สีก็เหมือนวิสกี้ ไม่จะปรุงกลิ่นมานะครับ กลิ่นจะออกยังไง ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าฉลากนี่มันมีถังโอ๊กอยู่ แล้วก็ 1975 โกเจนเสิร์ชข้อมูลก็ไม่เจอ เอา รู้สึกเลยคืออ่อน แล้วก็แต่ลิ้น มีความเผ็ดปลายน้อยๆ กลิ่นเปรี้ยวน่าได้อยู่ เดี๋ยวลอง On the Rock เลย เอา ไม่ได้เมาดีนะครับ <laughs> เอานิดนึง เอาแค่ชิม เอาแค่ชิม มันหวานครับ มันไม่ใช่หวาน มันหอม หวานเล็กน้อยนะ รสชาติไม่แปลกไม่อะไร มีความเผ็ดปลายนิดหน่อย ต่อไป On the Rock ยังได้กลิ่นอยู่ครับ รู้สึกความเย็นแล้วก็ดึงรสชาติได้ดีขึ้น สำหรับโกเชนก็ไปสองช็อตเมื่อกี้ เปรี้ยวก็ได้นะ On the Rock ก็ได้อยู่ อ่ะ 1 ต่อ 1 เจ๊แกมานี่ ผมอยากบอกแกว่าถ้าเจ๊ได้ยินได้เห็นคลิปนี้นะ เจ๊ให้ผมมารีวิวก็ได้นี่ ก็ให้ลองมารีวิวเลยว่ามันพรือ ผมจะยินดีเลยนะครับ <laughs> เอา ลองดู เหมาะกับสายอ่อน เมื่อกี้ผมผสม 1 ต่อ 1 นะ ปกติถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนี่ มีความเข้มกว่านี้นะ นี่ครับราคา 255 บาท เหมาะกับคออ่อน คออ่อนไหม เราไม่เรียกว่าคออ่อน เหมาะกับคนนิ่มๆ เรื่อยๆ อาจจะชอบกลิ่นเปรี้ยวนะ รสชาติก็ไปทางวิสกี้นะ ไม่ได้ออกทางบรั่นดี ไม่ได้หอมแบบบรั่นดี ไม่ได้ น่าจะไม่ใช่รัมนะ น่าจะเป็นวิสกี้ แต่ก็ไม่แน่นะ จะเป็น ถ้าบรั่นดีมันเขียนบอก น่าจะไม่ใช่บรั่นดีนะครับ อาจจะเป็นรัมกับวิสกี้นี่แหละครับ สองอย่าง ว่ากันไป ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ให้โกเชนได้พัฒนาตัวเองนะครับ อย่างน้อยโกเชนก็ทำคลิปมาก็ได้สื่อสารกันว่าเราเจอเหล้าแต่ละประเภทแต่ละอะไร แต่ละพันธุ์พืชเราได้รู้จักกันบ้างนะครับ มันยี่ห้อนี้ผมเสิร์ชเลยในข้อมูลในใครรีวิวก็ยังไม่เห็นนะครับ อย่างน้อยก็คลิปนี้จะได้เพื่อนที่เคยเห็นยี่ห้อนี้อยากจะกินยี่ห้อนี้ได้สนใจได้รับรู้นะครับ ว่ารสชาติได้พันพรือนะ โกเชนขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ สิ่งสำคัญครับ ถึงฉลาดหวาเหล้านะครับ ไม่เมาไม่ขับนะครับ รับผิดชอบต่อสังคมนะครับ ขอบคุณมากครับทุกคนครับ สวัสดีครับ